เบิ่งเนื้อพี่น้องโอ้ยอ่อนๆแบบ ควันออก
เสียดายน้ำพันเอเถอะเนาะบ่ได้กินต้มปลาหมู
วันนี้เสียดายอยู่
อืม
มึงเหงือกนะครับอือหือ
ลุงบอกว่าหันแต่หัวมาให้กูเลยบ่ได้กินเนื้อน้ำเขา
กะจิแบนนะ
สิบอกถ้ากูกินเนื้อจะได้หันแต่หัวมาให้กู
อือหือ
อืม เสียงเพลงขึ้นแล้วบ่ที่น้องหมอลำก่อนจริง
ใครตัวมีหมอลำ
อด อดได้บ่ล่ะเฮา
หืม
หมอลำก่อนจริงคืออยู่ไกลแท้
มันภาคกลางช่วงนี้จะเป็นงานวัด
อืมงานบวชงานบวช
แม่นบ่ งานวัดหลาย
งานวัดงานวัดหลายครับ
อืม
แต่ว่าหน่อยเด้สิได้ฟังหมอลำคันบ่เปิดฟังหยัง
หน่อยหน่อย
น้อยหน่อย
บ่มีหรอกครับขนาดหมอลำมา ไม่เปิด
มีแต่ลิเก
มีแต่เปิดฟอนเกี่ยวกันกับบ่าวเต้นี่แหล้ว
มีแต่ลิเกภาคกลางมีแต่ลิเกครับ
โอ้ยมึงนี่ สวรรค์นี่
อืม
เนื้อหวานอยู่เนาะ
เนื้อหวานว่ะ
เนื้อเนื้อหวาน
ผมยังว่าอยู่แบบ แซ่บ
ตัวใหญ่แต่บ่คาวเด้
บ่คาวบ่คาว
บ่คาวตัวใหญ่ คันแม่นปลาคอนี่มันสิแน่นเนาะลุงมันสิแน่นอันนี้มันสิพลอยแบบมันสิแบบอ่อนเลยไหมครับเป็นคือยังปลาเนื้ออ่อนเลยนั่นแหละ
เสือลาบคือแซ่บเนาะ
อืม
แล่เนื้อ
อืมเบิ่งนี่พี่น้อง
เอาเอาไปลาบคือเอาเอาหั่นเป็นชิ้นน่ะ บ่ต้องบ่ต้องไปฟักเด้ แล่เอาเป็นชิ้นน่ะ แม่นครับลาบเป็นชิ้นเลย
แล่
เอาไปพันน้ำร้อนซะล่ะ
คือแบบไอ้ยัง
ผมว่าคันนายพันเอมาเฮ็ดนี่ได้ตำเด้
อืม
ตำ ตำลาบเหนียวอะนะเพิ่น
ตำลาบเหนียว
เนี่ย
บ่เหนียวเด้ล่ะมันลาบแล้วล่ะ
มันเหลวคือเก่า เพิ่นบ่ค่อยใส่น้ำร้อนมันต้องค่อยใส่ค่อยใส่ไปเรื่อย
อืม อืม
เอ้าป่วยเลยโอ้ไปที่วิถีไม่ทันนะเลย
เออมันต้องพิถีพิถันลาบเหนียว
อืม
เจอนี่ไปหิวเขาเลยเอากินแล้ว
อืม
อืม
โอ้ย เนื้อตำบักหุ่งเราแซ่บอีหลีว่ะ
ตำบักหุ่งเลาแซ่บ
อืม
ลุงตำให้
พริกเมื่อเผ็ด
ยังบ่ทันเผ็ดอีก ตัวใหญ่มาปานนี้แฮ่งแฮ่ง ย้านอยู่เดะว่าเฮ็ดหยังกินแล้วมันบ่เสียนะ บ่เสียหมายความว่ามันจั่งใดล่ะ ให้มันดีที่สุดอะนะ
อืม
ผู้ใดมีแนวทางนะครับพี่น้อง ว่าปลาม้าเฮ็ดหยังกินแซ่บหาเทื่อได้อีกตัว สิได้เฮ็ดนั่นเด้ อันนี้คิดบ่ออกอีหลีมาฮอดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปตกใหม่อยู่
อ้าว
บัดนี้สิไปตกตกปลาม้าเลย
ปลาม้าเลยเนาะ
อ่าคือระบุไปเลยว่าไปตกปลาม้า
ครับ
เดี๋ยวพาไปตก
แต่ว่าผมว่าเป็นตาหลายอยู่เดะ
มันขึ้นหลายตัวนะ
แม่น
นางเบิงอ่ะผมไปนางเบิงป่ามันขึ้นอ่ะ ที่เนี่ยผมเห็นมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นเนาะกินเบ็ดเนาะ กินนี่เลย มันมีหลายตัวตรงนั้นอ่ะ
แต่เงียมาถึกปาก
แม่นครับ
นี่กับคนเฮาอะเนาะอาหารมาถึกปากก็บ่กิน
อืม
มากิน
กินแบบกินอยู่แต่แบบ
อืม
กินหน่อยๆเออกินแล้ว ฉันอาหารถือปากตำย่างพวกอีสานไงตำแก้วลวกผัก ตำบักหุ่ง
อืมแซ่บบัดหยัง
ครับ
ข้าวเนี่ย รีบนี่บ่พอหรอกครับ
อืม
กินผู้เดียว
ซัวบ่ซัวบ่เขาเดียวนั่นล่ะ
นี่ตำส้มผมไม่ได้ซิมตำ
จังได๋จังสิเหมือนปลาตัวละ
เก้าร้อย
เกือบสี่โลเนาะ
ผู้ใดว่าถามซื้อ
ไม่ไม่ขายอยู่แต่คนแถวนั้นแหละครับ
อ๋อ
ปลาแม่น้ำนี่ ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแพง คันเขาขายตัวซ้ำหนึ่งโลละร้อยเศร้าเนี่ย
ว่าแม่
คันมันตัวใหญ่ขึ้นไปมันก็สิกลายเป็นโลละร้อยห้าสิบพุ่นเด้บัดนี้ข้างๆตัวใหญ่ยังแซ่บ
ภาคกลางแถวแม่น้ำแม่น้ำน่ะคงเพิ่นหูจักเนี่ย ว่าปลานี่มันแซ่บไปเฮ็ดหยัง
อืม
ไปเฮ็ดหยังกินเมนูหยัง ยังเขาแบบ บ้านบ้านเขามาแถวอีสานมาหากินเนี่ยบ่ฮู้จัก
รู้จัก
อืม
แล้วภาคกลางปุ๊บเห็นว่าบ้านเขา ตกได้เพิ่นไปซื้อเลย
อืม
เอ๊ะเจ้าเคยบอกนี่ว่าปลาปลาม้ามันแพงใช่ไหม
อืม
ปลาม้าแพง
ราคาดี
ราคาดี บ่คิดว่าสิได้ <laughs> ตัวใหญ่ปานนี้เลย โอ้โห
ปลาเนื้อพลอย
เนื้อพลอยแบบหวาน
เนื้อ
เผานี่ก็สไตล์
นุ่ม
ปลากระพงเลยนะ
ครับ
เผาเกลือ
ดีว่าดีว่าผมว่าผมปลากระพงขัน ขันมันสดสด
อืม
แต่อันนี้มันเราเขามาได้ปุ๊บมาสดสดเนื้อมันหวานมันนุ่ม
อืม แม่นกระพงสดๆแซ่บกว่านี้อีก
แล้ว อืม
คือแต่ก่อนผมตกกระพงเด้ผมไปตกกระพงบ่อผมได้มาปุ๊บเนี่ยคนสิรอซื้อเลยเพราะว่าซื้อมันสดไงผมเอามาจากบ่อก็คือ
อืม อืม ครับ
เขาซื้อเลย ผมขายแค่ตัวละร้อยยี่สิบเองบางตัวโลสองเนี่ยผมขายร้อยยี่สิบอ่ะ
อืม
เขาซื้อเพชรแต่ขนาดผมเอามาเผากินผมยังติดใจเนาะบางทีการเขาเก็บตู้ไว้มันก็บ่ค่อยแซ่บซ้ำเอามาไหม
บ่ค่อย ปลาทุกชนิดทุกอย่าง
ถ้าสดนี่มันอยากแซ่บเลย
คันสดมันสิแซ่บหวาน
อืม
เนื้อมันสิหวาน
อืม
เป็นเลย
สุดยอด
เกินคำสิบรรยายบ่มีเลย
บ่มีแล้วครับ
อืมแซ่บ
กินสามคนเนี่ยโตได้ครับเนี่ยหางหางหางมันได้ได้กินได้ครับ
ปลาตัวนี้
ฟังเดี่ยวยังบ่ทัน
ฟัง
ฟัง
เบิดอยู่
เดียวโตนึง
เดียวยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้องเอ้ย
โตนึงฟังเดียวยังไม่ได้หมดได้ครับหางยังอยู่
พี่ หางมันยังบ่ทันซุนอยู่พี่
ยังไม่ได้แตะ
โอ้ คิดเบิ่งโลดแต่เนื้อปลามันสั่งโตมันสั่งสามโลแปดพี่น้องมันก็ เฉลี่ยกะคนละโลกว่ามันจังได้สิกินหมดเนื้อปลา
บอกแล้วบอกว่าจะกินส้มตำ
อืม